ไข่เค็ม สวัสดีค่ะ ตังตังเองนะคะ วันนี้ <laughs> มาทำ CAPKitchen Kitchen ไรทำครัว และเมนูที่จะทำวันนี้นะคะก็คือ ขนมปังไส้ ไข่เค็มลาวาเย่เพราะตังตังชอบกินลาวานะคะ แล้วก็ชอบกินไข่เค็ม แบบซาลาเปาไข่เค็มลาวาอะไรเงี้ยคือชอบนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมกับขนมปังนมสดเนยสดใช่ไหมก็เลยทำเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบก็คือไส้ไข่เค็มนั่นเองนะคะ เริ่มขั้นตอนแรกจริงๆมันยากเหมือนกันนะ เพราะว่ามันต้องทำขนมปัง สอง แล้วก็แป้งขนมปังห้าร้อยหกสิบกรัม ผสมของแห้งทุกชนิดนะคะ แล้วก็ผสมของเปียกกับของแห้งนะคะ เขาบอกว่าตีไปนะคะ จนกว่าแป้งจะไม่ติดโถ จริงๆก็น่าสงสารเหมือนกันเนาะ โถ ตีต่อไปยาวๆ
A few moments later.
ขนมปัง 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 เราจะเป็นหัด หัดพระอาทิตย์เหรอ หัดตะวัน
แต่ความร้อนที่โดดเด่นจากหัตตะวันเท่านั้น หัตตะวันเท่านั้น เท่านั้น
อยากให้เธอเข้ามาลองจ้องตานะ แรปไหม อยากให้เธอเข้ามาสานสัมพันธ์น่ะ ที่มองที่สายตาฉันแล้วเธอจะรู้ว่าฉันคิดยังไง หลังจากที่นวดแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องทำการทิ้งแป้ง เอ้าเพิ่งนวดทิ้งแล้วเหรอ ไม่ใช่ หมายถึงว่าทิ้งเอาไว้ให้มันพองตัวนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นอยู่กับอากาศร้อนเย็น ระหว่างที่เรารอขนมปังพองตัวเงี้ย หล่น เราก็จะมาทำไส้ไข่เค็มเงี้ยบุบเลยทำหล่น เพราะว่าเราต้องทิ้งไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็ใช้ไข่แดงเค็มสุก เฮ้ย เขาหั่นกันอย่างนี้ปะ ถ้าแดงเละ เอ๊ะ ไข่แดงเค็ม ใช่ ไข่แดงเค็มก็คือเอาแค่ไข่แดง เราจะใช้เครื่องปั่นแบบนี้นะคะ ไม่ได้ใช้จักรยานปั่น แต่ว่าใช้เครื่องปั่น นมสด เฮ้ย น่ากินแล้วอ่ะ สามารถกินได้เลยตอนนี้ โอ้ยมันใช่เลย มันใช่เลย มันคือลาวาที่ Tangtang ชอบกิน เราก็จะนำไป แช่ตู้เย็น
A few moments later.
ตอนนี้ผ่านมา สี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าแป้งของเราจะขึ้นไหม มันดูไม่ค่อยขึ้นเลยอะ คือเมื่อกี้ดูว่าแป้งไม่ค่อยขึ้น หรือว่า พังเหรอ ไม่พังสิ เราก็เลยจะรอต่ออีก ยี่สิบ นาทีนะคะ มาดูกันว่าแป้งจะขึ้นไหม ขึ้นเถอะ
A few moments later.
ก็ขึ้นมานิดนึงนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่นี่คือไข่แดง ไข่แดงลาวา ลาวา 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 ที่เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ เราก็จะมา ทำไส้ ทะแดง ถาดแรก แล้วก็นำเข้าเตาอบนะคะ ตอนนี้ก็เอาเข้าเตาอบเรียบร้อยแล้วนะคะ อบไว้ประมาณ สิบห้านาที และเราก็จะออกมาลุ้นกันว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตังตังจะทำเป็นครีมโปะหน้าแล้วก็โรยไอซิ่งด้วยนะ จะได้ยิ่งดูน่ากินแล้วก็เพิ่มรสชาติด้วยนะคะ
Twenty minutes later.
ผ่านไปแล้ว ทาดาน เฮ้ยดูดีอยู่นะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันสุกหรือยัง โอ้ยร้อน เราจะอบเพิ่มนะคะ เนื่องจากว่ามาม่าบอกว่ามันน่าจะยังไม่สุก เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ <laughs> กว่าจะสุกก็ต้องผ่านพฤหัสไปก่อน เพราะฉะนั้นใครที่กำลังทุกข์อยู่นะคะ ก็เราจะต้องผ่านพฤหัสไปก่อนค่ะ เราจะได้สุก อันนี้คือออกมาแล้วมีไส้ทะลักออกมาด้วย ก็หลังจากที่เอาขนมปังออกมาแล้วนะคะ ก็ เท่าที่ดูจากหน้าตาแล้วก็ขั้นตอนวิธีการทำในระหว่างวันนี้นะ ตังตังคิดว่าน่าจะเฟล <laughs> อาจจะผิดพลาดเรื่องยีสต์ตอนแรกหรือว่าตอนนวดแป้งอะไรอย่างนี้นะคะ ทำให้แป้งเนี่ยไม่ฟูตามที่ ขนมปังควรจะเป็น มันควรจะฟูมากกว่านี้อะไรเงี้ย แล้วพอเราอบมานะคะ เนื่องจากแป้งมันไม่ฟู ก็เลยทำให้มันไม่ได้ มันไม่ได้ขนมปังที่ถูกต้องอ่ะ ไม่รู้ว่าเรียกยังไงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่หมดความหวังค่ะ <laughs> เพราะว่าเราจะชิมมัน เราจะทำแป้ง เอ้ยไม่ใช่แป้งสิ เราจะทำ ข้างหน้า ปาดข้างหน้าก่อนนะ เป็นเนยกับน้ำตาลนะคะ ปาดข้างหน้าก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่ามันจะเป็นยังไง มันจะกินได้ไหม หรือว่ามันจะท้องเสียไหม ไม่ได้กดอัด นี่นะคะ เราใช้เนยกับนมข้นหวานนะ แล้วก็จริงๆควรใส่นมผงด้วยนะคะ แต่ว่า Tangtang ไม่ได้ใส่ หลังจากนั้นเราก็โรยด้วยน้ำตาล ไอซิ่ง ระวังโดนตำรวจจับนะคะเนี่ย ไอซิ่ง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดูดีอยู่ ปกติน้ำตาลต้องหวานใช่ไหม แต่ว่าถ้ามีขี้มือต่างๆก็จะ <laughs> จะเค็มหน่อยๆ ทะแดน นี่เลยเสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไง และแล้วก็ถึงเวลาชิม ให้โอกาส <laughs> มาม่าได้ชิมก่อน
ไส้อะไรคะเนี่ย
ไส้ไข่เค็มหมดเลยค่ะที่ <laughs> อุ๊ย นี่ไงไหลออกมา ร้อนไหม
อุ่น
อืม มองไม่ออก อืม มันเป็นแบบ เหมือนกึ่งขนมปังกึ่งโมจิอ่ะ
ๆคือมันไม่ได้ฟูเบา แต่มันเหนียวนุ่ม
ใช่แต่มันสุกใช่ปะ อ๋อหนูรู้สึกว่ามันมีกลิ่นแบบกลิ่นขนมปัง
อ่าขนมปังก็ต้องมีขนมกลิ่นขนมปัง
หมายถึงกลิ่นขนมปังแบบยังไม่สุกอ่ะ อืม เหมือนตัวขนมปังจะหวานๆนะคะ พอเจอไข่เค็มมันก็เลยแบบ ตัดรสชาตินิดนึงว่าแบบฉันไม่หวานแล้วฉันเจอเค็ม สรุปคือ มันเป็นขนมปังแบบ แน่นหนึบ สักยันต์ห้าแถว เคี้ยวไม่ค่อยเข้า <laughs>